เทคนิคการควบคุมรถยางแบนในระยะสั้นๆ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
การสูญเสียแรงดันลมยางนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายปัจจัยที่ทำให้รถยนต์ของคุณนะครับยางแบนและเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ แต่หากคุณรู้วิธีรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันเหล่านี้ได้นะครับ คุณก็จะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ หากเพื่อนๆนะครับ ประสบภัยในเหตุการณ์รถยางแบน ยางแตก ยางระเบิด แล้วไม่สามารถควบคุมรถได้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคที่ช่วยให้รถของเพื่อนๆนะครับ สามารถควบคุมสถานการณ์ไม่คาดฝันเหล่านี้กันได้ครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การสูญเสียแรงดันลมยางเป็นหนึ่งในปัจจัยด้านความปลอดภัยนะครับ ซึ่งอาจส่งผลถึงตัวรถได้ ไม่ว่าจะเกิดจากการกระแทกจากภายในนะครับ หรือภายนอกที่ส่งผลให้ไม่สามารถซ่อมแซมได้ อันมีสาเหตุมาจากตะปูเหล็กสกรูหรือวัตถุคมเจาะนะครับ และแน่นอนว่าหากยังฝืนขับต่อไปนะครับ ก็อาจทำให้ยางเสียหายมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงเกิดความเสียหายแก่ชิ้นส่วนสำคัญอื่นๆนะครับ อาทิเช่น เบรก ล้อ และคาลิเปอร์เป็นต้นนะครับ โดยอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ แต่ถ้าในกรณีฉุกเฉินที่ไม่สามารถหยุดรถได้นะครับ เช่น อยู่ในสถานที่เปลี่ยว ติดต่อใครไม่ได้ หรือไม่มีรถมา service ก็ตามนะครับ คุณเลยจำเป็นที่จะต้องฝืนขับต่อไปในระยะสั้นๆ เทคนิคการควบคุมรถยางแบนเหล่านี้นะครับ สามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้ และพาคุณไปจอดในที่ที่ปลอดภัย โดยรถยนต์ของคุณนะครับจะเสียหายน้อยที่สุดครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเมื่อเกิดความผิดปกติในการควบคุมรถยนต์ เช่น balance ของล้อข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ไม่สมดุล ควบคุมพวงมาลัยได้ยาก มีอาการเป๋ไปเป๋มา คุณจะต้องตั้งสติและพยายามประคองพวงมาลัยให้ได้นะครับผม จากนั้นนะครับค่อยๆชะลอความเร็วให้คงที่ประมาณ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่กระชากเบรกแต่ให้เบรกเป็นระยะระยะครับ อยู่ให้ห่างจากหลุม บ่อ เนิน และถนนที่แตกหักนะครับ เพราะถนนลูกรังนะครับ อาจทำให้ล้อคดงอ และไปทำลายขอบล้อได้นะครับ เมื่อเจอสภาพถนนที่ย่ำแย่ ดังนั้นนะครับ ควรใช้ถนนที่ลาดยางหรือเป็นคอนกรีตปกติ เพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มขึ้นครับ เปิด GPS ใช้เส้นทางที่ไม่คดเคี้ยวเลี้ยวเยอะเกินไปนะครับ เพราะแค่ขับรถประคองให้นิ่งนะครับ ในเวลาที่รถยางแบนก็แทบจะแย่อยู่แล้ว หากต้องเข้าโค้งไปมาอีกนะครับ น่าจะไม่ไหว ควรใช้เส้นทางตรง ถึงแม้ว่ามันจะอ้อมและใช้เวลามากขึ้นก็ตามครับ หากพบสถานที่ที่ปลอดภัย และมีทำเลเหมาะแก่การจอดรถของคุณนะครับ เพื่อหยุดขอความช่วยเหลือ ให้จอดแอบข้างทาง ดึงเบรกมือ แล้วเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินไว้นะครับ เพื่อเป็นที่สังเกตเห็นได้ง่าย แต่ไม่ควรลงจากรถนะครับ ให้อยู่ในรถจนกว่าจะมีคนมาช่วยครับ ถ้าหากจำเป็นต้องขับรถในระยะสั้นๆนะครับ ไม่ควรเกินระยะ 20 กิโลเมตร เพราะคุณไม่ควรขับไกลไปมากกว่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือก็ตามนะครับ แต่มันก็แสนไกล ดังนั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ดึงดันต่อไปเมื่อครบ 20 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ควรหาที่จอดและรอเจ้าหน้าที่ในรถเพื่อความปลอดภัยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อย่าลืมดูแลรักษายางรถของคุณอย่างสม่ำเสมอนะครับ คอยตรวจเช็คความผิดปกติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสียง ลมยาง สภาพยาง และเปลี่ยนตามระยะที่แจ้งไว้ในคู่มือ ไม่ใช้ยางที่หมดอายุเก่าเก็บ ถึงแม้จะมีสภาพดีแค่ไหนก็ตามนะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ